ครับเวลาผมเข้าห้องน้ำเนี่ยผมรู้สึกว่า ไปยืนฉี่แล้วมันฉี่ไม่ออกนะครับ หนองไหลออกมา ผสมเลือดออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำสีแดงมา ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าเป็นต่อมลูกหมากโตแล้วก็กรวยไตอักเสบด้วยครับไปเรื่อยอาการหนักมากๆขึ้นเนี่ยคือ ต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยทีเนี้ย เขาบอกว่าหนึ่งหนักๆคือเขาต้องสวนเพิ่ม
กาย ผิดปกติ คือ ฉี่เป็นเลือด เลือดสดๆคือเลือดเหมือนเลือดหมูเลยครับ ออกมา 3-4 วัน แต่ผมก็ไม่เลิกทาน วันที่ผมรู้สึกหนักมากคือวันนั้นปวดทั้งตัวเลยครับปวดแบบนอนไม่ได้ทั้งคืน อาบน้ำเลยนะพอโดนน้ำไปคนเรามันก็ปวดฉี่เนาะ ก็ อยากจะฉี่นะแต่มันไม่ฉี่อ่ะมันปวดกึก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 อ่ะ ก็เบ่งเบ่งเต็มที่ มันมีก้อน นิ่วนะออกมาเลยครับก้อนใหญ่มากเลยครับ ที่เห็นนี่นะครับ ออกมาทางท่อปัสสาวะครับนอกนั้นมันก็โล่งหมดเลยครับที่ผมปวดผมก็ไม่ไปเพราะผมกลัวถ้าเขาไปตรวจเจอเขาก็จะตัดจะผ่าของผมอีก ผมก็ขอขอบคุณโพลิตินนี่มากครับที่ ทำให้ผมมั่นใจ ในโพลิตินผมก็เลยทานโพลิตินเพื่อจะดูแลร่างกาย
ภาวะต่อมลูกหมากโต แล้วก็ตอนทำงานปกตินี่ก็จะต้องเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อย เวลาเข้าห้องน้ำก็ปัสสาวะติดติดขัดขัดปัสสาวะไม่พุ่ง แล้วก็ปวดท้องน้อย แล้วก็ปัสสาวะไม่สุด ยาหมดก็ทำให้สภาวะมันก็เข้าสู่ปกติเหมือนเดิมก็คือ ปวดท้อง ขัดเวลาปัสสาวะ แล้วก็เข้าห้องน้ำก็บ่อยเช่นเดิม ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆ จนในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่ดูแลรักษานะฮะก็อาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่น หรือเป็นเชื้อร้ายอาจจะเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากโตได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของผู้ชายก็อยากจะฝากไว้ว่าผู้ที่กำลังมองหาเรื่องสุขภาพที่ดีครับ สุขภาพไม่มีขายครับ ถ้าอยากได้ก็ต้องดูแลตัวเองครับผม
ชื่อไพบูลย์ศรีสดครับ อาชีพขายเสื้อผ้าครับอาชีพผมคือมันต้องขึ้นลงขึ้นลงกรุงเทพภูเก็ตนะครับ ก็ เวลาเราขับรถ เวลาปวดฉี่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ถึงเฮ้ยมันยังคืออยากจะให้มันทำความเร็วอะครับ ก็นานๆคืออั้นฉี่นะครับเวลาผมเข้าห้องน้ำเนี่ยผมรู้สึกว่า ไปยืนฉี่แล้วมันฉี่ไม่ออกนะครับฉี่นานมาก แล้วถ้ามีคนเยอะๆเนี่ยคือเหมือนกับเราต้องเกรงใจคนข้างหลังคือเราต้องมาต่อคิวใหม่ ประมาณหรือไม่ก็เข้าห้องน้ำไปเลย กลัวว่าจะเสียเวลาคนอื่นเขา ทีเนี้ยนานๆเข้าไปยืนฉี่แล้วอยู่ๆก็มี หนองไหลออกมา ผสมเลือดออกมาด้วยครับแล้วก็ตามด้วยน้ำสีแดงมา ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าเป็นต่อมลูกหมากโตแล้วก็กรวยไตอักเสบด้วยครับหมอเขาก็ทำการ สวนพอสวนรู้สึกว่ามันเจ็บนะครับ มันเจ็บจี๊ดๆเข้าไปแล้วก็ทำให้เราเกิดอาการเข็ดที่จะไปหาหมอ พอหาหมอเสร็จ ออกจากโรงพยาบาลเขาก็จัดยาให้เรียกว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบไปหาหมอในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย คือเราเคยปฏิเสธหมอตรงนี้ไป ก็เอายาที่เขาจัดให้มาเนี่ย ไปที่ร้านขายยา ให้ร้านขายยาจัดให้ คือ ยาที่เขาจัดให้จะเป็นยาส่วนมากจะเป็นยาขับปัสสาวะ นะครับแล้วก็ทำแบบนี้ต่อมาเรื่อยคือไม่ไปหาหมอหนักเข้าหนักเข้ามันก็จะเป็นแบบเป็นหนองมาเรื่อยอาการหนักมากๆขึ้นเนี่ยคือ ต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยทีเนี้ย เขาบอกว่าหนึ่งหนักๆคือเขาต้องสวนเพิ่มก็คือออกมาจากโรงพยาบาลก็เข้ามานั่งโพสต์โทรศัพท์เล่นว่าเฮ้ยใครมีอะไรดีๆเนี่ยคือนั่งโพสต์ท้อกับชีวิตตัวเองอะ เนื่องจากเราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งก็ราวๆ 50,000-60,000 บาทคือเราต้องหาให้ได้ เครียดบางทีเนี่ย บางทีก็ต้อง เหมือนมันปิดประตูแล้วก็อยู่ในห้องคนเดียวคือคิดอย่างเดียวว่าจะหาเงินยังไง แล้วก็มาประสบปัญหากับ ต่อมลูกหมากด้วย ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ครับ พอเราโพสต์ไปเสร็จก็มีคนแนะนำเรื่องของผลิตภัณฑ์ของพอลิติน หลังจากที่เราทานพอลิตินนะครับมา เรารู้สึกว่าพอลิตินเนี่ยมันดีและตอบโจทย์กับชีวิตเราได้ เราก็เลิกจากอาชีพที่ขายผ้าซึ่งเป็นอาชีพที่ทำให้เราป่วย นะครับแล้วก็มาทำเกี่ยวกับพอลิตินเพื่อบอกต่อกับคนอื่น นะครับตอนนี้ หลังจากที่ใช้พอลิตินน่ะ ก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอาการของโรคที่เราเป็นอยู่ มันก็เริ่มที่จะ ดีขึ้นดีขึ้นนะครับหายเครียดไปก็ 90% นะครับก็อยากจะบอกต่อผลิตภัณฑ์พอลิตินเนี่ยให้กับประชาชนคนไทยนะครับว่ามันสามารถที่จะดูแลสุขภาพได้ขอบคุณพอลิตินครับ
สวัสดีครับ ผมพินิจมงกระโทกครับ อดีตคือทำงานประจำครับผมแล้วก็ เที่ยวกินทุกอย่างสุรุ่ยสุร่ายมากครับ ทั้งเที่ยวดื่มกินครบหมดทุกอย่างครับแต่ไม่เคยตรวจร่างกายไม่เคยไปพบแพทย์พบหมออะไรตั้งแต่เกิดมานี่ครับผม รู้สึกร่างกาย ผิดปกติ คือ ฉี่เป็นเลือด เลือดสดๆคือเลือดเหมือนเลือดหมูเลยครับออกมา 3-4 วันแต่ผมก็ไม่เลิกทาน วันที่ผมรู้สึกหนักมากคือวันนั้นปวดทั้งตัวเลยครับปวดแบบนอนไม่ได้ทั้งคืน พอ ประมาณ7 โมงเช้ามาซื้อยาแก้ปวดชนิดรุนแรง ไปทาน แล้วมันก็รู้สึกดีขึ้นพอประมาณสัก5 โมงเย็นจะอาบน้ำ เลยนะพอโดนน้ำไปคนเรามันก็ปวดฉี่เนาะ ก็ อยากจะฉี่นะแต่มันไม่ฉี่อ่ะมันปวดกึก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 อ่ะ ก็เบ่งเบ่งเต็มที่ มันมีก้อน นิ่วนะออกมาเลยครับก้อนใหญ่มากเลยครับ ที่เห็นนี่นะครับ ออกมาทางท่อปัสสาวะครับนอกนั้นมันก็โล่งหมดเลยครับโล่งจนทุกวันนี้ครับ ก็ไม่ เกิดอะไรขึ้นเลยครับจากที่ผม ไม่เคยเชื่อมั่นอะไรเลยแม้กระทั่งเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าอุบัติเหตุที่จะหนักเบาผมก็ไม่เคยไปหาหมอไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย แม้กระทั่งที่ผมปวดผมก็ไม่ไปเพราะผมกลัวถ้าเขาไปตรวจเจอเขาก็จะตัดจะผ่าของผมอีก ผมก็ขอขอบคุณโพลิตินนี้มากครับที่ ทำให้ผมมั่นใจ ในโพลิตินผมก็เลยทานโพลิตินเพื่อจะดูแลร่างกาย
สวัสดีครับผมวัฒนาพีรพันธ์อายุ 60 ปี อดีตรับราชการส่วนท้องถิ่น ปัจจุบันนี้ได้ลาออกจากราชการมาเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ปกติผม ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี 2545 เป็นต้นมา ซึ่งก็พบปัญหาเรื่องสุขภาพเล็กๆน้อยๆมาเรื่อยๆ แล้วก็ในปี 2553 ตอนนั้นอายุ 50 ปี ก็ตรวจสุขภาพที่เดิมที่โรงพยาบาลมะเร็งลำปาง ปรากฏว่าพบภาวะต่อมลูกหมากโต แล้วก็ตอนทำงานปกตินี่ก็จะต้องเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อย เวลาเข้าห้องน้ำก็ ปัสสาวะติดติดขัดขัดปัสสาวะไม่พุ่ง แล้วก็ปวดท้องน้อย แล้วก็ปัสสาวะไม่สุด เวลาเข้าไปสู่ในที่ทางการถ้าเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยปั๊บเราก็ต้องออกอยู่เรื่อย มันก็ทำให้ไม่สบายตัวไม่สบายใจนะฮะอันนี้คือภาวะที่แทรกซ้อนเข้ามา จนกระทั่งปี 2556 ตอนนั้นอายุ 53 ปี พบครั้งนี้คุณหมอได้จัดยาให้นะครับ ในแต่ละปีก็จัดยามาหลายหลายต่อหลายเดือน แล้วก็ทานของคุณหมอไป ซึ่งการทานนั้นก็ปกติก็ดีขึ้นบ้างเล็กน้อย แต่ว่าเวลายาหมดก็ทำให้สภาวะมันก็เข้าสู่ปกติเหมือนเดิมก็คือ ปวดท้อง ขัดเวลาปัสสาวะ แล้วก็เข้าห้องน้ำก็บ่อยเช่นเดิม ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆ จนกระทั่งปี 2561 ปลายปีนะฮะเดือนตุลาคมผมได้มีโอกาสได้มาพบกับผลิตภัณฑ์พอลิตินนะครับ และก็มีผู้แนะนำว่าพอลิตันสีน้ำตาล ก็สามารถที่จะดูแล และก็เยียวยาภาวะต่อมลูกหมากได้ ผมก็เลยตัดสินใจ ซื้อทานนะครับ ก็ทานเช้ากลางวันเย็นอย่างละเม็ด แล้วก็หลังจากทานไปเรื่อยๆ ภาวะในการเข้าห้องน้ำจากเดิม 4-5-6 ครั้ง ก็เหลือประมาณ 2 ครั้ง 3 ครั้งเรื่อยๆ แล้วก็ในเรื่องของการปัสสาวะติดขัด ปัสสาวะไม่สุด ปวดท้องน้อยจนถึงด้านหลังก็คลายเบาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งในปี 2562 นั้นผมไม่ได้ตรวจสุขภาพ แล้วก็ในปี 2563 เดือนมกราคมนะฮะ หลังจากที่ทานพอลิตันมาตลอด 14 เดือนนะครับ ก็ทำให้ ภาวะนั้นปกติขึ้นเรื่อยๆ และก็ได้ไปตรวจสุขภาพนะฮะ ปรากฏว่าภาวะต่อมลูกหมากโต แล้วก็ภาวะเป็นปกติ ก็อยากจะบอกกับทาง ผู้ชายทั้งหลายนะครับ อายุที่ 50 อัพขึ้นไปนะฮะ จะต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายภาวะต่อมลูกหมากโตก็เป็นกันทุกคนจะเป็นมากเป็นน้อย แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่ดูแลรักษานะฮะก็อาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่น หรือเป็นเชื้อร้ายอาจจะเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากโตได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของผู้ชายก็อยากจะฝากไว้ว่าผู้ที่กำลังมองหาเรื่องสุขภาพที่ดีครับ สุขภาพไม่มีขายครับ ถ้าอยากได้ก็ต้องดูแลตัวเองครับผม